หารโรงเรียนนะคะจะกล่าวต้อนรับนะคะ แล้วก็ผู้บริหารบริษัทปตทนะคะ จะกล่าววัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะทำพิธีมอบนะคะ ความรู้เกี่ยวกับบริษัทปตทจำกัดมหาชนนะคะ
มาพึ่งพาตนเองทางด้านพลังงานให้มากขึ้นในการขับเคลื่อนธุรกิจให้เดินไปข้างหน้า เล็งเห็นความสำคัญของการสร้าง ช่วยผลักดันธุรกิจความสำเร็จที่เราได้รับ ได้สร้าง เราไม่หยุดนิ่งในการต่อยอดพลังงานธุรกิจไฟฟ้า
จึงขอให้นักเรียนทุกคนจงภูมิใจกับโอกาสทางการศึกษาที่ได้รับ และขอให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน อดทน มีคุณธรรมจริยธรรม
ที่ได้เป็นตัวแทนของบริษัทให้ในการจัดมอบทุนการศึกษานะครับ ของปตทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ในปีนี้นะครับยังถือเป็นโอกาสพิเศษนะครับ ที่ผมได้มีโอกาส
ลำดับ
โอเคครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อ่าซองบังหน้าหรือเปล่าตัวเล็กเนี่ยคนอ่าถือว่ามีท่าอะไรมีท่าอะไรแปลกๆโชว์มาเลยลูก
คุณครับทางบริษัทปตทนะครับ ซึ่งให้ทุนการศึกษาแก่น้องๆเด็กนักเรียนทุกๆ ปีมานะครับสำหรับปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถึงแม้ว่าไม่ได้ให้ที่บริษัทมาให้ที่โรงเรียน ก็เป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีนะครับได้ดูบริบทของโรงเรียนเราด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณครับ กับทางบริษัทปตทเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอขอบคุณมากครับ
ครับก็ในนามของบริษัทปตทจำกัดมหาชนและบริษัทในกลุ่มปตทนะครับก็มีความยินดีนะครับที่ได้ มอบทุนการศึกษาแด่พนักงานเนี่ยในละแวกชุมชนรอบๆคลังปิโตรเลียมของทางปตทเนี่ยนะครับก็เรามอบทั้งหมดปีนี้แปดโรงเรียนนะครับและโครงการนี้เราทำมาแล้วประมาณยี่สิบสี่ปีนะครับผมก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็เราเห็นทางปตทเนี่ยนอกจากจะดูดูแลเรื่องความมั่นคงทางด้านพลังงานของประเทศเนี่ยยัง ยังมี ต้องดูแลทางด้านชุมชนด้วยนะครับเป็นเป็นภารกิจของเรานะครับยิ่งอนาคตของน้องๆเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่น่าสนับสนุนนะครับน้องๆพวกนี้เป็นเด็กที่เรียนดีนะครับแล้วก็วันข้างหน้าก็จะเป็นอนาคตที่สำคัญของประเทศนะครับผม เราเราเริ่มสร้างน้องๆพวกนี้ตั้งแต่วันนี้เนี่ยก็วันข้างหน้าเนี่ยน้องๆพวกนี้แหละจะเป็นกำลังสำคัญของประเทศแล้วก็ดูแลทางประเทศของเราให้เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะครับผมก็ยังไงซะก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ